สวัสดีครับ channel อีสานยินดีนะครับวันนี้พาพี่น้อง มา เที่ยวไปชมเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เดี๋ยวก่อนเดือนต้องซื้อตั๋วก่อนนะ นั่งรถชมเขื่อน ชั้นเขื่อนท่านละสามสิบบาท ครับไปซื้อเข้าไป ครับชมบรรยากาศ เขื่อนขุนด่านปราการชล
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ผมเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน ชื่อเล่นนะครับ หลุยนครนายก วันนี้ถือว่ามีโอกาสเข้ามาเที่ยวนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่ปี สองห้าสามหก ดำริเมื่อ สามหก นะครับ สร้างจริงเนี่ย สองห้าสี่สอง แล้วเสร็จเนี่ย สองห้าสี่เจ็ด สร้าง ห้า ปีเขื่อนขุนด่าน ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขื่อนใช้งานมา สิบห้า ปีครับ ตั้งแต่มีเขื่อนตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ช่วยบรรเทาน้ำท่วมจังหวัดนครนายก แล้วก็ปั่นกระแสไฟฟ้าได้ในตัวครับ เลี้ยงไฟภายในจังหวัดนครนายกทั้งหมดครับ ที่นี่เป็นกระแสไฟฟ้าเลี้ยงไฟเนี่ยก็คือไม่ให้ไฟฟ้า drop ครับ ไม่ให้ไฟฟ้าตก เรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อน ด้านไหนหลังเขื่อน หน้าเขื่อนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ครับ หน้าเขื่อนเนี่ยเอาตามทฤษฎีของในหลวงนะครับ หน้าเขื่อนต้องเก็บน้ำ ฝั่งนี้หน้าเขื่อน
ฝั่งนี้หน้าเขื่อน
หลังเขื่อนเนี่ยระบายน้ำครับ
หลังเขื่อนระบายน้ำ
น้ำที่ปล่อยไปเนี่ย ไหลไปสุดที่ไหนรู้ไหมครับ เขื่อนทดน้ำบางปะกง อยู่ตรงข้ามวัดสมานฉะเชิงเทรา ความยาวตามแม่น้ำเนี่ยกี่กิโลครับ ไปถึงเขื่อนบางปะกงเลยนะครับ ตามแม่น้ำยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ก็คือเอาน้ำเอาน้ำจืดดันน้ำทะเล ดันน้ำเค็มแก้ดินเปรี้ยวครับ
สวยงามบ่ครับพี่น้อง
ทฤษฎีนี้พระองค์ท่านเรียกว่าน้ำแกล้งดินครับ
พัตตี้พาเที่ยว
ต้นน้ำเนี่ยเข้ามาจากหน้าเขื่อนครับ ช่องเนี้ยครับ เรือวิ่งเข้าออกตลอดเลย เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ต้นน้ำมาจากเขาใหญ่ น้ำตกเหวนรกครับ ความยาวเข้าไป สิบเจ็ด กิโล หลังจากดูน้ำตกต้นน้ำเสร็จเนี่ย เขาก็จะมาจุดที่ถ่ายรูปครับ ที่ลงเฟซบุ๊กเยอะๆ ก็คือเขาช่องลมครับ ค่าใช้จ่ายไปกลับต่อคนเนี่ย คนละ สองร้อย ครับ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่มีเขื่อนขุนด่านเนี่ยทำให้จังหวัดนครนายกเนี่ยทำนาได้ถึงสามครั้งครับ แล้วก็เพาะปลูกผลไม้ประจำฤดูกาลกันเยอะครับ เรามาดูเขื่อนเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อนประเภทไหนครับ เขื่อนดินหรือเขื่อนคอนกรีต ถ้าใครบอกเขื่อนดินเดี๋ยวลงตรงนี้ครับ ที่นี่ไม่ใช่เขื่อนดิน เป็นเขื่อนแบบคอนกรีตเห็นไหมครับ แต่ไม่ใช่เขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก ในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ให้ทำนะครับ แบบเขื่อนภูมิพลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่ถ้าเกิดเรามาทำหลังๆเป็นไงครับ ใช้เงินงบประมาณมหาศาลครับ ที่นี่เป็นเขื่อนคอนกรีตแบบไหนครับ เป็นเขื่อนแรกของในหลวง เราก็เลยไม่เคยได้ยินครับ เคยได้ยินคอนกรีตแบบนี้ไหมครับ คอนกรีตบดอัด ยาวที่สุดในโลก ลองนั่งรถเนี่ยความยาวกี่เมตรครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร มีความยาวเกือบสามกิโล ผสมด้วยอะไรบดอัดรู้ไหมครับ ในหลวงให้กรมชลประทานเนี่ยเอาขยะเหลือใช้ผสมกับคอนกรีตบดอัดตลอดครับ เอาขยะเหลือใช้มาทำ ขยะเหลือใช้อะไรครับที่สามารถเข้ากับคอนกรีตได้ครับ พระองค์ท่านให้กรมชลเนี่ยไปติดต่อขอการไฟฟ้าที่ลำปางสมัยก่อนครับ ขนมาจากแม่เมาะครับ ที่เถ้าถ่านหินครับ ลิกไนท์ บางคนเรียก fly ash ครับ เวลา mix เวลาผสมเนี่ยใส่ปูนน้อยครับ งบประมาณก็เลยไม่แพงครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมองตรงด้านหน้านิดนึงนะครับ เห็นภาพพระฉายาลักษณ์ ของในหลวงไหมครับ นี่ครับที่ทรงงาน ที่เสด็จครับ เสด็จวันที่เท่าไหร่ครับ ภาพที่เห็นเนี่ยสองมิถุนายน พศสองห้าสี่สี่ เมื่อสิบแปดปีที่แล้วครับ วันที่ทรงงานเนี่ย พ่อบอกกับทุกคนว่า ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้งแปลงดินยามเปรี้ยว ความสูงเนี่ยบดอัดขึ้นมาเนี่ยสูงกี่เมตรครับ สูงเก้าสิบสามเมตร เท่ากับ ความกว้างด้านด้านบนเนี่ยสันเขื่อนเนี่ยกว้างแปดเมตรครับ ด้านล่างกว้างแต่ด้านบนนิดเดียวเห็นไหมครับ ใช้ปริมาณคอนกรีตบดอัดทั้งหมด ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นคิว ค่าก่อสร้างเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ เฉพาะตัวเขื่อนนะครับ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านครับ ที่นี่มีค่าเวนคืนด้วย เนื้อที่ สามพันแปดร้อย ไร่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด หลัง บ้านท่าด่าน งบเวนคืนเนี่ยปาเข้าไป สี่พัน กว่าล้านครับ รวมค่าก่อสร้างด้วยเบ็ดเสร็จเงินงบประมาณทั้งสิ้นครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท หนึ่งหมื่นพัน กว่าล้าน ทุกคนว่าแพงไหมครับ ไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กตอนนี้ครับ เดี๋ยวนี้คอนกรีตคิวละเท่าไหร่ครับ ถ้าจะสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กต้องรู้ราคาคอนกรีต เขาขายเดี๋ยวนี้นะครับ เขาไม่ได้ขายแบบสมัยก่อน เขาขายตามความแข็ง ตามค่า strength คอนกรีต ถ้าเกิดจะทำเขื่อนเนี่ย ค่า strength เท่าไหร่ สามห้าศูนย์ คิวเกือบ สองพัน ใช้ทั้งหมดกี่คิวครับ ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นคิว ถ้าทำเดี๋ยวนี้เงินงบประมาณเนี่ยบวกแสนกว่าล้านขึ้นไปครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยสร้างไว้เท่าไหร่ครับเขื่อนขุนด่าน หนึ่งหมื่นพันกว่าล้านครับ ถือว่าถูกมากครับ หาราคาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือเขื่อนของพ่อครับ ขุนด่านนครนายกครับ ทำไมที่นี่ไม่ไม่ทำเขื่อนดินรู้ไหมครับ เพราะว่าประเทศไทยบ้านเรามีแต่เขื่อนดิน เขื่อนแต่ละเขื่อนอ่างเก็บน้ำแต่ละอ่างเนี่ยก็คือเขาจะเอาภูเขาด้านในมาทำเห็นไหมครับขุดเจาะระเบิดภูเขาที่นี่เต็มไปด้วยแหล่งหิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดินแค่ยี่สิบ พอมีหินเยอะเนี่ยมีหินอยู่แล้วเนี่ยกรมชลก็เลยเลือกขอเขื่อนคอนกรีตครับ ที่นี่ผสมคอนกรีตก็คือไม่ต้องซื้อหินครับ ก็เลยสร้างราคานี้ได้ขยะเราก็ไปขอครับ งบประมาณแค่แค่เท่าไหร่ครับตัวเขื่อน หกพัน ถ้าใครได้อ่านวิชาการของในหลวงเนี่ยต้องเอาปูนขาวผสมดินบดอัด มันจะทำให้ดินไม่กระจายตัวทำให้ดินเหนียวครับ ทุกคนว่าจริงไหมครับ จริง เขื่อนดินเยอะเลยข้ามเขาใหญ่ไปเนี่ยเขื่อนลำตะคอง เขื่อนป่าสักศรีนครินทร์สิริกิติ์ลำปาวอุบลรัตน์ แก่งกระจานอ่างเก็บน้ำบางพระ เขื่อนประแส เขื่อนคลองหลวงรัชโลธร เขื่อนนฤบดินทรจินดาปราจีนบุรี พวกนี้เขาเรียกว่าเขื่อนดิน แต่ถ้าเกิดเรื่องเรื่องความแข็งแรงเนี่ยเขื่อนคอนกรีตจะดีกว่าเขื่อนดิน เขื่อนขุนด่านเนี่ยความปลอดภัยนะครับรองรับแผ่นดินไหวได้ไม่เกินนะครับ เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ แล้วก็มีเครื่องตรวจวัดเนี่ยวัดพฤติกรรมเขื่อนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบจุดครับ ก็จะมีอ่านค่าเทอร์โมมิเตอร์คอนกรีตครับวัดค่าอุณหภูมิ แล้วก็ joint meter วัดการขยับตัวคอนกรีตแกน X แกน Y แกน Z piezometer วัดแรงดันน้ำใต้ฐานเขื่อน V not v เนี่ยวัดร่อง gutter อ่ารอยรั่วนะครับทุกทุกกมทุกกิโลเมตรครับเป็นเขื่อนที่ทันสมัยครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยตัวเขื่อนมันไม่ตันครับ มันเป็นอุโมงค์แกลเลอรี่สี่ชั้นครับติดตั้งเครื่องมือไว้ทั้งหมดครับ เพราะว่ามันเป็นเขื่อนตัวอย่างนะครับ เขื่อนแรกของประเทศไทยด้วย ในประเทศไทยมีแค่สองเขื่อนครับ อยู่ที่เชียงรายอีกหนึ่งเขื่อน เขื่อนแม่สวยครับ แม่สวยก็จะเป็นเขื่อนแบบนี้ แต่มันไม่ใหญ่ ตอนนี้น้ำไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์ที่แล้วมีแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้น้ำเข้าวันละหนึ่งแสนแต่ระบายน้ำวันละสามแสนเจ็ด เข้านิดเดียวแต่เป็นไงครับปล่อยเยอะเพราะว่าเราต้องให้ชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็แบ่งพื้นที่อื่นด้วย ที่น้ำไม่เพียงพอ เก็บน้ำน้อยอย่างเงี้ยแต่แบ่งให้ที่อื่นด้วยนะครับที่ไหนครับประปาธัญบุรี อ่างเก็บน้ำบางพระครับ เขามีสถานีสูบน้ำอยู่ที่พานทองครับคู่ขนานมอเตอร์เวย์ไปไว้อ่างบางพระ และอีกจุดหนึ่งก็จะสูบน้ำจากองครักษ์ไปไว้ประปาธัญญะครับ จะมีท่อท่อประปาคู่ขนานกับถนนรังสิตนครนายกเป็นท่อสีฟ้าครับ
นั่งรถวะ
เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ประโยชน์มหาศาล ความลึกหน้าเขื่อนเนี่ยน้ำลึกกี่เมตรครับสี่สิบสี่เมตร มากกว่าความสูงเขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักความสูงแค่สามสิบเก้าเมตร แต่ยาว สี่พันห้าร้อย เมตร ยาวสี่กิโลครึ่ง พื้นที่เก็บน้ำเขื่อนป่าสักเยอะกว่าเรา ความจุเก้าร้อยห้าสิบล้าน ของเราพื้นที่น้อยความจุสองร้อยยี่สิบสี่ล้านแต่น้ำเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีครับ น้ำเต็มทุกปีประมาณต้นพฤศจิกา ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยแทบจะเอามือสัมผัสน้ำได้ครับ เพราะว่าก่อนที่จะทำเนี่ยทางมหาลัยเกษตรกรมชลประทานสถาบันเอทีเนี่ยทำงานร่วมกัน ศึกษาเรื่องข้อมูลน้ำฝนย้อนหลังเป็นสิบปี วัดค่าน้ำฝนต่อปีขั้นต่ำวัดได้เท่าไหร่ครับพื้นที่ด้านในทั้งหมดเนี่ยวัดได้ หนึ่งพันเก้าร้อย มิล น้ำจะไหลเข้าเขื่อนต่อปีเนี่ยขั้นต่ำปีละสามร้อยสามสิบเจ็ดล้าน แต่ความจุแค่เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบสี่ล้านส่งผลให้น้ำล้นสปริงเวย์ทุกปีครับ เรื่องอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาบอกปกติ เต็มอะถ้าไม่เต็มเนี่ยผิดปกติ
ปีที่แล้งมากๆเป็นไหมคะ
ปีที่แรงมากก็เกือบเต็มครับ ได้ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเคยมีเมื่อปีห้าสี่แรงมาก
เพราะปีนี้มันก็จะแล้งเหมือนกัน
ปีปีนี้ก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าฝนเยอะ <laughs> พูดถึงอ่ะเวลาฝนมันเนี่ยท้องฟ้ามันดำอ่ะแต่เวลาตกอะมันไปตกป่าคอนกรีต
อืมใช่มันตกในเมือง
ตกในเมือง เวลามันตั้งมันตั้งป่าธรรมชาติแต่ไปตกป่าคอนกรีตครับ ใช่ครับความชื้นขึ้นจากตรงนี้ เนี่ยปล่อยระบายน้ำอยู่ด้านล่างได้กระแสไฟ ได้น้ำอุปโภคบริโภคได้เกษตรกรและก็ดันน้ำเค็ม ลงบางปะกง แล้วก็ได้การท่องเที่ยวด้วยล่องแก่งตลอดได้ตลอดปี ที่ที่ท้ายเขื่อนเนี่ยเขามีล่องแพยางนะครับ นั่งได้แปดคนต่อลำค่าใช้จ่ายเหมาลำลำละพันห้า ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งล่องแพยาง
วันนี้เขาให้นั่งห้าคน
อ๋อช่วงโควิดลดให้เหลือพันสอง
ลดให้เหลือห้าคน
ลดเหลือห้าคนด้วย